คุณยายเสมียน เรามักจะเห็นแก แกชอบออกมาหน้าบ้าน เราเลิกเรียน เราก็เห็นแกเป็นประจำ เพื่อน เรากลับบ้านก่อนนะ ทับทิม จ้าจ้า กลับบ้านดีๆนะ แล้วเจอกัน เมื่อเราเดินมาถึงบ้านของยายเสมียน รอบนี้ แกชวนเราให้ไปหาแก แกจะให้กินขนม เราก็อยู่กินกับแก เพื่อรักษามารยาท เราเห็นว่ามันใกล้จะค่ำแล้ว เราเลยบอกลาแก แกก็ยิ้ม ไม่ได้พูดอะไร เฮ้ย เล่นเอาซะมืดค่ำป่านนี้ แม่จะล็อกประตูหรือยังนะ บอกเลยนะคะ ว่าตอนนั้น เรากำลังจะหลับแล้ว แต่มันก็ต้องทำให้เราตื่น เพราะมันทำให้เราได้ยินเสียงเหมือนอะไรตก เราเลยลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่าง แต่มันก็ทำให้เราต้องแข็งทื่อ คือเราเห็นคุณยายเสมียน กระโดดลงบ้านตัวเอง ต่อหน้าต่อตาเรา เราเลยมาทราบข่าวจากเพื่อนบ้าน ว่าแกนั้นไม่มีเงินจ่ายหนี้ ลูกสาวแก ทิ้งหนี้ให้แก
หนี้มีทั้งหมดส่งมาเท่าไหร่ เฮ้ย มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
แม่ ลูกพี่เราติดตลกเหมือนกันนะเนี่ย
ยายเสมียน เลยไม่มีทางเลือก เลยฆ่าตัวตาย เราได้ฟังก็รู้สึกสงสารยายเสมียนมาก เพราะเราก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน เราเลยไม่รู้ว่าแกตายแล้ว เราเลยไปทำบุญให้แก และแกก็ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย